มีลูกไหมเราอ่ะฮะ มีลูกไหมมีมีลูกตัวเล็กๆไหมขอไปเลี้ยงหน่อยนะได้ไหม ไปพาลูกสาวลูกชายมาโชว์ตัวหน่อยไปมีไหม อันนี้เป็นแฟนกันไหมเราอ่ะ ดูดู ดูดูดูท่าทางนางคงจะมีทายาทหลายตัว ดูสภาพเต้าของนาง <laughs> สภาพเต้าของเอออย่าไปทางนั้นมันสกปรกออกมา เดี๋ยวไปรื้อขยะมาเร็วๆ นางไปแล้ว นางไปหาของกินแล้ว แขกไม่ได้รับเชิญ มาทุกปีเลย <laughs> นางจะมาร่วมเขาดาวด้วยเหรอฮะ เฮ้ยยังอีกหลายยังเหลืออีกหลายวันไปแล้ว เออแต่นางน่ารักดีนะ ถามว่ามีลูกไหมขอไปเลี้ยงสักตัวหน่อย เห็นน่ารักดีโอ้แล้วนี่อะไรของนาง <laughs> ดูอีกตัวหนึ่งไปคุยขยะ <laughs> เฮ้ยมานี่ออกมา มีแต่ขยะอยู่แถวนี้แล้วใครทิ้งขยะมั่วซั่วเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาไปจัดการอ่ะ ออกมาเร็วๆเร็วทำแบบนี้ถือว่าบุกรุกนะเว้ยเร็วๆออกมาถึงแม้มันจะมีแต่ขยะก็ถือว่าบุกรุกนะ บุกรุกเหรอบุกรุกเหรอออกมาเร็วๆ ไปเร็วๆ ทำไมที่บ้านไม่มีอะไรให้กินเหรอ ที่นี่ก็ไม่มีเหมือนกันยังเช้าอยู่ ดูสิพระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นเนี่ยจะมากินอะไรอ่ะ มีแต่กาแฟเนี่ยกับถุงขยะเนี่ยกินไหม <laughs> น่ารักดี ทำไมเหรอชื่ออะไรฮะมีซื่อบอเนี่ย ฮะ มีซื่อบอ ซื่อว่าจังไดไหนมาบอกกันดูล่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย น่ารักดี บ่มีหยังให้กินกลับบ้านไปก่อนเลยแต่คนยังบ่มีสิกินเลย <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วไปกลับบ้านได้แล้วไป อ้าว หยุดพักเกาอีกเอ้ย <laughs>